สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอหนึ่งในเทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 ผู้ครองเรือนชะตามนุษย์นั่นก็คือพระเกตุนั่นเองครับพระเกตุนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งสมบัติในเมืองบาดาลถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะทรงนำพญานาค9ตนบดป่นเป็นผงห่อผ้าสีทองจากนั้นจึงประพรมด้วยน้ำอมฤตแล้วเสกให้เป็นพระเกตุมีพระวรกายสีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมนทรงพญานาคเป็นพาหนะพระเกตุนั้นบางตำนานกล่าวว่าเกิดจากหางของพระราหูเนื่องจากพระราหูนั้นได้แอบไปขโมยกินน้ำอมฤตที่เทวดานั้นได้กวนไว้ดื่มพระวิษณุโกรธมากจึงขว้างจักรตัดเอวของพระราหูแต่ด้วยเดชะของน้ำอมฤตพระราหูจึงไม่ตายและกลับไปยังวิมานเดิมได้หางที่ขาดนั่นเองครับจึงกลายเป็นพระเกตุในโหราศาสตร์ไทยนะครับพระเกตุนั้นถูกนำมาทำนายและถูกแทนด้วยสัญลักษณ์เลข 9 มีอัตราการโคจรในแต่ละราศีประมาณ 2 เดือนโคจรย้อนจากราศีเช่นเดียวกับราหูแต่ไม่ได้เล็งกับราหูตลอดเวลาเช่นในทางสากลและทางอินเดียโดยในส่วนของพระเกตุนั้นมีความสัมพันธ์กับดวงจันทร์จึงเป็นปัจจัยที่มีความหมายที่คล้ายกับจันทร์ส่วนหนึ่งก็คือความหวั่นไหวทำให้อ่อนไหวได้ง่ายแต่ว่าขั้นสูงของดวงจันทร์นั้นจะละเอียดกว่าจึงแทนด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รับรู้ได้ด้วยใจและเมื่อพระเกตุนั้นไปกุมกับดาวเคราะห์ใดๆจะทำให้ดาวนั้นเพิ่มการตอบสนองเช่นการเกิดอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์อันเกิดจากดาวที่จรมากระทบนั้นได้มากขึ้นซึ่งมีสิ่งที่เกิดดุจดังเลข 9 มีลักษณะคล้ายกับน้ำหรือเปลวไฟที่มีอาการสั่นไหวได้นั่นเองผู้ที่ห้อยบูชาพระเกตุจะเชื่อว่าพระเกตุจะทำให้เกิดลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลและให้ความช่วยเหลืออย่างสม่ำเสมอให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงและยังแก้ปีชงสำหรับผู้ที่ดวงตกหรือว่าดวงไม่ดีอีกด้วยผู้ที่บูชามักจะมีฐานะที่มั่นคงด้วยเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆมีกินมีใช้อย่างไม่หมดไม่สิ้นไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของสิ่งของต่างๆการปลุกเสกนั้นปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหารตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระเกตุท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับและท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ